เอามาบัดนี้ข้าวเช้าพี่น้อง อ่อมโครงไก่มื้อคืนล่ะ เหมือนเดิม แนวกินมื้อคืนกินบ่หมดก็มาอุ่นกินยามเช้าต่อ เหมือนเดิมมันละ อ่อมโครงไก่ใส่อันนั่นแหม ผักกวางตุ้ง กินกับข้าวเหนียวนี่ในกล่อง แล้วก็มีปิ้งซี้นนำ ฮ่าฮ่า ปิ้งซี้นปิ้งซี้น เอ้ย กินโครงไก่ก่อน อ่อมโครงไก่ก่อนเสียดายปิ้งซี้นเอาไว้ทีหลัง เอาวางนี่เลยมั้ง อืม แซ่บคือเก่า อืม ซิมซี้นกัน อืมแซ่บ อืม โอ้สุดยอดเลยปิ้งซี้น แซ่บคัก มื้อนั้นซื้อมา บ่แซ่บปานใด แต่มื้อนี้สุดยอดเลย อยู่จงไว้กินตอนเที่ยงนำ ประหยัดตัว กินอ่อมไก่ให้หมดเสียดายอ่อมไก่ ไปไปไม่ใกล้ สุนัขมาเฝ้าพี่น้อง อันนี้ยัง อู้ ไปไปไป ตอนข่าตัวนี้ตอนบางไงหนึ่ง เอาเอาไป สุนัขมากวน อึ๊บ อ่า ยำถึงยังบุดังขวกบันนึง ว้าว อืม ก็ ยิ้มหักมันนะ ว่า ส่วนจริงๆนี่ก็ ไว้กินตอนเที่ยง ประหยัดไปอีกคาบหนึ่ง พออะไรกัน อืม เนาะนี่ละ เอาแค่นี้พี่น้องพอกันไหมมื้ออื่น